ไผ่ยักษ์ราชธานีสองสีนะครับ หรือว่าไผ่ยักษ์น่านกลายพันธุ์ ลำเขาจะออก สีเหลืองตัดกับสีเขียวนะครับ ออกสีเหลืองทองสวยมาก กระถางนี้เป็นกิ่งตอนนะครับ ลงถุง จากถุงชำนะครับ ย้ายมาลงกระถาง ก็มีอยู่2กระถางนะครับ ตอนนี้ สวยแล้วนะครับ นี่ก็เป็นกอแม่นะครับ ที่ทางผมได้ทำการปลูกแล้วทำการตอนกิ่งนะครับ เป็นไผ่ยักษ์น่านนะครับไผ่ยักษ์น่าน ค่อนข้างสวยนะครับไผ่ตัวนี้ ท่านใดที่ชื่นชอบไผ่ยักษ์น่านนะครับ หรือว่าชอบสะสมสายพันธุ์ไม่ควรพลาดนะครับสำหรับไผ่ ปลูกประดับปลูกใช้ลำค่อนข้างสวยมาก